รามเกียรติ์ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ทศพินออกศึก พระพรตกำลังเสด็จออกสุวรรณพลับพลาท่ามกลางท้าวพญาวานรจากนครชมพูและนครขีดขิน ครั้นได้ยินเสียงกองทัพยกมาก็รู้ได้ในทันทีว่าเป็นทัพของทศพิน <laughs> มาแล้วกระนั้นหรือพระพรตจึงตรัสว่าพระยาวายวงศาท่านผู้มีฤทธิ์ชัยชาญจงไปเตรียมโยธาให้พร้อมเถิดเราจะนำทัพออกไปปราบอสุรีทศพินสุครีบรับพระบัญชาแล้วทูลลาออกมาจัดทัพ
อสุรผัดกุมารศึกครานี้เราไว้ใจให้เจ้าคุมพลทัพหน้านิลพัฒน์ผู้ศักดาท่านจงบัญชากองขันสีชมพูพานท่านจงดูแลเกียรติกายส่วนกองหลวงให้พระอนุชาเป็นจอมทัพทวิพัฒน์ท่านบัญชาการกองยกกระบัดถัดไปให้วิสันตราวีคุมโยธีกองหนุนทะลวงฟันส่วนนิลขันท่านจงรั้งท้ายเป็นกองหลังปีกซ้ายปีกขวาเสือป่าแมวมองกองนอกสามหอกเจ็ดหอกทุกกองพร้อมรบแล้ว
ทหารวานรแต่ละนายกวัดแกว่งอาวุธกันอย่างเริงร่าครั้นได้สุภฤกษ์พระพรตและพระสัตรุดก็เสด็จเข้าที่สงชนแต่งองค์ขัดพระขรรค์จับพระศรแล้วจึงเสด็จตามกันมาขึ้นพิชัยรถเทียมม้าสินทบขาวสะอาดดังสีสังสิบม้าพระสัตรุดนั่งประนมมือที่ด้านหน้า เสียงปี่ฆ้องกลองดังขึ้นเป็นสัญญาณก้องไปทั้งป่าทหารวานรโห่ร้องเอาฤกษ์แล้วทั้งหมดก็เคลื่อนทัพออกไป เมื่อไปถึงสมรภูมิก็ได้เห็นกองทัพนครลงกาตั้งอยู่เรียงรายตามแนวป่าพระพรตมีพระบัญชาให้หยุดทัพแล้วสั่งว่าอสุรผัดผู้มีฤทธิรุดเรืองศรีท่านจงเร่งนำกองหน้าเข้าโจมตีทัพยักษ์ให้แหลกไป อสุรผัดรับพระบัญชาด้วยความเต็มใจจากนั้นจึงได้นำทหารกองหน้าเคลื่อนมาประจันหน้ากับกองทัพนครลงกา ครั้นเข้ามาใกล้อสุรผัดก็ทำสีหนาฏกระทืบบาทจนสะเทือนเลื่อนลั่นพร้อมกับกวัดแกว่งอาวุธแล้วร้องเย้ยว่าเว้ยไพนาสุริวงศ์ มาทำอ้างอวดว่าแกล้วกล้าจะวายปราณในวันนี้สิมิว่าทำอหังการเย่อยิ่งยกพลออกมาชิงชัยโดยไม่ได้ดูกำลังของตัวเองเลยแค่วานอนตนเดียวก็สู้ไม่ได้ไพนาสุริวงศ์เอ๋ยจงเร่งไปบอกพ่อเอ็งที่กรุงมลิวันเสียว่าให้ยกทัพมาสู้กันทั้งสี่เสียงจะได้ขาดด้วยพระศรองค์พระอนุชาของพระสี่กรทหารของพระองค์จะได้ไม่ต้องเมื่อยเท้ายกพลไปตีกรุงมลิวันถ้าเจ้ายังรักชีวิตก็ต้องทิ้งทางทุจริตโมหันแล้วเร่งไปเฝ้าพระพรตจะได้รอดชีวัน ทศพินได้ฟังก็ร้องตอบไปในทันทีด้วยความโกรธแค้น เมเมดูดูไอ้ลูกลิงแต่ละถ้อยคำช่างหยาบช้าอูดีชะยกย่องมนุษย์ตัวเท่าแมงใหญ่ใครหรือจะเกรงฤทธาตัวข้าเป็นวงพรหมมารอันเลื่องชื่อลือเดชทุกทิศเป็นเจ้าแห่งอสูรจะลงหมู่ยักษ์ไม่เคยต้องกราบไหว้ผู้ใดแต่ไรมาเจ้าอย่ามาทำเป็นพูดดีข้าจะผลาญทั้งบ่าวทั้งนายอวดดีของเจ้าให้มวยอาสันไม่ให้รอดไปถึงเมืองมลิวันได้ดอกอสุรผัดชี้หน้าตอบว่าเจ้าอย่ามายกตนจนเกินหน้าทนงอวดศักดาว่าเป็นสุริวงศ์อันองค์สมเด็จพระอวตารท่านเป็นเจ้าแห่งกุมภัณฑ์ทั้งนครลงกาพระองค์ทรงโปรดให้พระอัยกาของข้าแม่เจ้าเป็นคู่เสน่หาตัวเจ้ากับข้าก็เพิ่งจะเกิดมาไม่ใช่ลูกข้าหรืออย่างไร พระอัยกาของข้าถึงเป็นพ่อเลี้ยงแต่ก็รักเจ้าดังลูกในไส้พระคุณนั้นล้ำลบภพไตรเจ้ายังทำกับท่านได้ถึงเพียงนี้เดี๋ยวจะได้เห็นกันหัวเจ้าจะขาดไม่รู้ตัวด้วยมือของข้านี่ทศพินขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแผดเสียงเว้ยเว้ยทหารแห่งนครลงกาจงเร่งเข้าตีทัพศัตรูให้ยับไปจับเอาตัวเจ้าอสุรผัดมาให้ได้ในบัดนี้ ทหารฝ่ายยักษ์นั้นหวั่นเกรงทหารวานรอยู่มากห้าที่เคยได้เห็นฤทธิ์กันมาก่อนแต่เมื่อได้เห็นว่าทัพหน้าของฝ่ายพลับพลาคืออสุรผัดก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมาได้นายทหารยักษ์ทั้งหลายนั้นทำทีเป็นกวัดแกว่งอาวุธเหมือนจะเข้าสับประยุทธ์แต่แล้วก็พากันหันหลังกลับวิ่งหายเข้าไปในป่ากันหมดอสุรผัดเห็นเช่นนั้นก็ตบมือหัวเราะเว้ยเจ้ากรุงลงกาโยธานับสมุทรเมื่อกี้พากันไปไหนกันหมดแล้วไฉนจึงไม่บุกเข้ามาเล่าทศพินนั้นพิโรธดังไฟฟอนกระทืบบาทกวัดแกว่งพระศรเฮ้ยเหวยเหวยไอ้ลูกลิงตายเสียเถิดเองสิ้นคำก็แผลงศรในมือออกไป กลายเป็นลูกศรนับไม่ถ้วนล้อมไล่อสุรผัดเอาไว้ หลานพระพายโจรขึ้นรวบเอาลูกศรทั้งหมดนั้นไว้ได้ ชูศรเหล่านั้นขึ้นพร้อมกับถามว่าเว้ยเว้ยดูก่อนเจ้ายักษ์พาลหมดนี่นี่เป็นอาวุธของผู้ใดเนาะข้านี่มองเห็นเจ้าแค่ครึ่งตัวจะมีเงาหัวก็หาไม่ ว่าพลางก็หักศรด้วยความว่องไวแล้วโยนทิ้งไปจากนั้นก็โจรขึ้นราชรถของเจ้ากรุงลงกาถีบสารถีกระเด็นตกลงจากรถแล้วไล่หวดทศพินทศพินมีหรือจะยอมง่ายๆขุนยักษ์โผนเข้าฟาดฟันอย่างไม่ยั้งมือเช่นกันทั้งสองผลัดกันหนีผลัดกันไล่เมื่อมีจังหวะอสุรผัดก็ขึ้นเหยียบเข่าขวาแล้วชิงเอาศรมาตีต้องทศพินจนล้มลงกับพื้น ยามลิวันและกันยุเวกเห็นสบโอกาสก็โจรเข้ามาจับตัวทศพินเอาไว้ ผู้พี่จับแขนซ้ายส่วนน้องชายจับแขนขวาโดยไม่รอช้าอสุรผัดโผนเข้ามาจิกผมพระพี่เลี้ยงวรณีศูนย์เอาไว้ได้แล้วนำตัวทั้งสองไปถวายพระพรตพระพรตทรงมีพระบัญชาด้วยความยินดีว่าดูก่อนบุตรพระอาทิตย์อันทศพินและพี่เลี้ยงนี้คิดคดเป็นกบฏมีโทษร้ายแรงจงพันธนาการเอาไว้ให้มั่นจะได้สอบสวนในภายหลัง อสุรผัดท่านและโอรสทั้งสองของอินทรชิตจงกลับเข้านครลงกาแต่ในเพลานี้เถิดไปถอดพญาพิเภกออกจากตรุเสียแล้วพระพรตก็สั่งให้เลิกพลคืนกลับไปยังพลับพลาจากนั้นอสุรผัดยามลิวันและกันยุเวกจึงได้พากันเข้าไปยังราชฐานลงกา อสุรผัดตรงเข้าไปที่ตรุใหญ่ ก้มลงกราบพระบาทพระเจ้าตาด้วยน้ำตาอาบหน้าสมเด็จพระอัยกาพระเจ้าค่ะ หลานมาช่วยแล้วพระเจ้าค่ะ อสุรผัดเล่าเรื่องราวไปพลางมือก็คอยปลดเปลื้องเครื่องจองจำทั้งห้าออกจากองค์สมเด็จพระอัยกาหลานนี้ได้ไปเฝ้าพระนารายณ์เจ้ามาพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงให้พระพรตกับพระสัตรุนำพลมาเพลานี้ฝ่ายเราจับตัวผู้ทรยศทั้งสองไว้ได้แล้วพระพรตจึงให้หลานมาช่วยพระเจ้าตาพระเจ้าค่ะพิเภกผู้ซึ่งเพิ่งจะพ้นจากเครื่องพันธนาการนั้นดีใจจนบอกไม่ถูก
ด้วยเดชะพระตรีภูมินัยผู้เป็นใหญ่ในสามโลกแท้ๆเทียว ตานี้เหมือนดังตายแล้วได้เกิดใหม่
พิเภกสวมกอดพระนัดดาเอาไว้
แก้วตาดวงใจของตา ตานี้ลำบากตรากตรำแทบสิ้นสังขาร หากไม่ได้เจ้า ตาคงจะม้วยชีวันอยู่ในตรุนี้เป็นแม่นมัน หลานรู้หรือไม่ว่าคราวศึกท้าวมหาบาล ตานี้ก็เกือบจะแย่อยู่แล้วดีแต่ว่าได้พ่อของหลานมาช่วยเอาไว้ เจ้าสองพ่อลูกนั้นนับว่ามีคุณแก่ตามาก ยังไม่มีใดเปรียบ
จากนั้นทั้งสองก็พากันขึ้นไปยังปราสาท ฝ่ายเจ้าพนักงานภูษาปุโรหิตชีพราหมณ์เสนาพฤกษาทั้งหลายต่างก็รีบมาเข้าเฝ้าอย่างดีใจจนแน่นขนาดไปทั้งท้องพระโรงเมื่อรู้ข่าวว่าท้าวทศคีรีวงศ์ได้เสด็จกลับมาแล้วหลังจากออกท่ามกลางผู้ที่มารอเข้าเฝ้าแล้วพญาพิเภกจึงได้เสด็จสรงน้ำทรงเครื่องรัตนาอาภรณ์แล้วจึงเสด็จนำเสนาอมาตย์และพลยักษ์ออกจากนครลงกามุ่งหน้าตรงไปยังเขามรกต พิเภกนำอสุรผัดไปเข้าเฝ้าพระอนุชาทั้งสองที่พลับพลาพระพรตตรัสว่าเรายินดีที่ได้พบท่านอีกครั้งดูก่อนท้าวทศคีรีวงศ์ตัวท่านนั้นเป็นโหราผู้เก่งกาจประหนึ่งว่ามีทิพยานเห็นได้ทุกประการทั้งใกล้ไกลใต้ฟ้าสุธาทานไม่มีผู้ใดเทียมทันเหตุไฉนจึงเลี้ยงลูกงูเอาไว้มิรู้ว่าชีวิตตนนั้นตกอยู่ในอันตรายนี่หากแต่ได้อสุรผัดไปแจ้งองค์พระหริวงศ์ดอกพระองค์จึงให้เราสองพี่น้องยกพลมาระงับภัย บัดนี้ฝ่ายเราจับตัวทศพินและวรณีศูนย์เอาไว้ได้แล้วจำขังเอาไว้รอการสืบสวนความผิดพิเภกทูลว่า
ขอเดชะองค์พระอนุชา ข้าบาทนี้เป็นคนหลง สำคัญว่าเป็นโอรส ข้าบาทก็งงงวยด้วยความเสน่หา จึงทำให้เคืองเบื้องพระบาทต้องยกทัพมาเช่นนี้ โทษของข้าบาทนั้นใหญ่หลวงถึงสิ้นชีวิต หากแต่ด้วยพระกรุณาจึงได้รอดชีวิตคงอยู่เป็นข้าบทสี พระคุณนั้นล้ำฟ้าทาตรีหาได้เปรียบพระเจ้าค่ะ
พระพรตตรัสว่าการที่สมเด็จพระเชษฐาให้เรายกทวยหารมาปราบอสูรหมู่มารในครั้งนี้เรานั้นแสนโสมนัสนักด้วยต้องตามจุดประสงค์ที่อวตารมามิได้คิดแก่ยากลำบากใจสักน้อยเอาละพระยาวัยวงศาจงไปนำตัวขุนยักษ์ทศพินและวรณีศูนย์มาพิจารณาความกันเถิดสุครีพจึงได้ออกมาแจ้งแก่วานรตำรวจในจากนั้นทั้งนายตำรวจวานรทั้งราชมันนครบาลก็ได้นำขุนยักษ์ทั้งสองเข้าคาผูกเท้าผูกเอวแล้วเคี่ยนบังคับให้เดินไปรับฟังการพิจารณาความที่หน้าพระลาน ตำรวจราชมัณและนครบาลได้นำตัวทศพินและวรณีศูนย์มาพิจารณาความที่เรื่องเล่าได้เคยเล่าเรื่องของราชมันไปแล้วนะคะและในคราวนี้ก็ขอเล่าเรื่องนครบาลบ้างค่ะในสมัยอยุธยาเรามีการปกครองที่เรียกว่าจัตุสดมก็คือกรมเวียงกรมวังกรมคลังและกรมนาใช่ไหมคะซึ่งกรมเวียงนี่แหละค่ะมีหน้าที่ดูแลเมืองหลวงในทุกกิจการทั้งสถานที่สำคัญรักษาความสงบในราชธานีมีกองตระเวนแล้วก็ศาลขึ้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชามีศาลนครบาลสำหรับพิจารณาคดีในพระนครแล้วก็ยังมีหน้าที่ดูแลเสภาพระนครอีกด้วยก็คือเรือนจำนั่นเองค่ะจนมาถึงสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ได้มีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่เลยนะคะและได้เปลี่ยนชื่อจากกรมเวียงเป็นกรมนครบาลการปกครองแบบจตุสดมที่ใช้บริหารราชการแผ่นดินมาตั้งแต่ครั้งเริ่มสมัยอยุธยาก็ได้มาสิ้นสุดลงเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เมื่อมีการปฏิรูปการปกครองครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในสยามซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะขอบคุณข้อมูลจากฐานข้อมูลการเมืองการปกครองจากสถาบันพระปกเกล้าและแน่นอนค่ะสำหรับผู้ที่สนใจมีเรื่องเล่าแปะลิงก์ให้ใน description แล้วนะคะอย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ